สวัสดีครับ วันนี้ผมมี เหรียญของพระเกจิ ท่านหนึ่งครับ คือหลวงพ่อเผือน ครับ วัดช่อม่วง อยู่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับผม เหรียญรุ่นนี้ ชื่อรุ่นปลอดภัยครับ เป็นเหรียญที่ สร้างขึ้น ฉลองอายุครบ แปดสิบ ปีของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเผือนนะครับ หลวงพ่อเผือนปิยธรรมโมครับผม แห่งวัดช่อม่วง อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นี่เป็นรูปกล่องนะ กล่องเหรียญนะ ส่วนนี้คือเหรียญของท่านครับ เป็นเหรียญเสมาครับ ชื่อรุ่นว่ารุ่นปลอดภัย นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ เนื้อทองฝาบาทนะครับ เป็นเหรียญเสมาสวยงามนะ ด้านหลังเหรียญ นี่ครับ เขียนว่าพระครู ปิยวัชรคุณ วงเล็บเผือน วัดช่อม่วง อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญมีความสวยงามมากครับ นี่ฮะ จัดสร้างเมื่อประมาณ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้ เป็นเหรียญ พระใหม่ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ฮะ นี่ครับ เหรียญมีความสวยงาม เป็นเกจิรูปหนึ่งที่ ชาวบ้านให้ความ เลื่อมใสศรัทธามากครับ เป็น เกจิพื้นที่ครับ ย่านเพชรบุรี ครับ มีพุทธคุณด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยครับ จะมีบรรดาศิษยานุศิษย์มากมาย จะชอบเอา รถ ที่ซื้อมาใหม่หรือออกมาใหม่นะครับ ไปให้หลวงพ่อท่านเจิม ท่านมีชื่อเสียงด้านนี้มากครับ ครับ ด้านหลังเหรียญ เหรียญสวยครับ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่น่าสะสม ไว้ครับ มีความสวยงามฮะ รุ่นปลอดภัยครับ โอเคครับ แนะนำเหรียญที่น่าสะสมไว้ โอเค สวัสดีครับ